ครับเดี๋ยวจะทดสอบว่าไอ้หลังคาของปิงปองเนี่ยหนา สามเซนเนี่ยเนี่ยสาสามเซนเนี่ยหนาอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมีร่องระบายอากาศ เนี่ยข้างล่างตรงนี้ก็มีร่องระบายอากาศเนี่ย เราจะไม่อัดโฟมแน่นเต็มไปหมด เพราะว่าต้องการให้มันยืดหยุ่นเมื่อเจอความร้อนนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยลอนล่างเนี่ย ลอนล่าง อ้าวดูที่ว่ามันจากนี่มาถึงนี่กี่เมตร สามเมตรยี่สิบสามเมตรสิบเซนแล้วกันอ่ะ ครับก็เนี่ยนะครับ อันนี้เปิดทางให้อากาศไหลผ่าน อันนี้ก็เปิดทางให้อากาศไหลผ่าน อันนี้แผ่นที่ใช้แทนฝ้าเนี่ยนะฮะเนี่ย ก็เปิดทางให้อากาศไหลผ่านได้ นะฮะ อันนี้ อัดติดกับ อี พี เอส นะมันถึงเย็นมันถึงแข็งนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่า อันนี้หนาสามเซน ว่า มันจะใช้คานห่างสามเมตรเนี่ย คนขึ้นไปเดินเนี่ยมันจะหักไหม นะครับ ให้ ช่างดุยขึ้นไปเดินดูซิแล้วช่างดุยน้ำหนักเท่าไหร่
หนักเจ็ดสิบโลครับ
เจ็ดสิบโล
ครับ
อ่ะเจ็ดสิบโลขึ้นไปเดิน สามเมตรนะครับ ดูซิมันจะหักไหม อ่าเดินไป เนี่ยฮะเห็นไหมฮะอ่าเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งช่างดุย อ่า อ่าไอ้รันมึงขึ้นไปอีกคนนึง สองคนเลย อ่ามายืนตรงกลางเลยมึงอ่ะ อ่าดูสิหักให้มันหักไป อ่า สามเซนนะครับสามเซนหลังคากันร้อนปิงปอง คนขึ้นไปเดินสองคนไม่หัก นี่ขนาดยังไม่ได้ร้อยมุงยังไม่ได้มุงนะเอาไปวางไปเฉยๆนะครับเนี่ย